Skibidi บอมบอมบอมเย่เย่
กดชักโครกเลย อืม
Skibidi บอมบอมบอมเย่เย่
โอ้ย เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเวลาเดินจิบชาแล้วอืม อืมมานี่ดิกูกดชักโครกหน่อยดิ นี่ไง อืม อืมเดินจิบชาไปเลยอืม นี่โคตรเก่งเลย เออมานี่ดิ อืมนี่ไง
ว้าเจอกันด้วย
คุยเลยนี่ไง อืม
เออทำไมช่วงนี้หมอรู้สึกว่าวันนี้หมอมาแบบมาตรงเวลาจังวะ อืม
มาตรงเวลามันก็ดีนะเพื่อน
เออมันก็ดีแล้วนะหมอเออที่หมอมาตรงเวลา
อืมเฮ้ยเอ็งใคร
เออพวกมึงเจอกูแน่ไอ้พวกอันนี้ มึงเจอกลิ่นปาก
เอออืม
มันมาสามคนว่ะดังนั้นหมอเอาคนกลางนะหมอ
อืม อืมไม่ไม่ไม่ หมอขอขอเอ่อหมอขอคนแรกสิได้ไหมล่ะ เก๋นะ
อืมเรื่องแค่นี้แม่งพวกมันแม่งก็ยังจะพูดอีกแต่กูอันนี้เองเก็บหมดเอง
ฮ่าวิทยาเฮ้ยวิทยาเฮ้ยเฮ้อก็มาดิวะ
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย บัวขาวนี่มาดิวะ
วะมึงคิดว่ามึงมีลาวาแล้วเฟี้ยวเหรอวะนี่ไง
นี่โอ้ย เจอ
หลบดิจิตอลนี่ไง
โอ้ จังหวะนี้ผมจะสวน
เฮ้ยทำอะไรกระจอก
เฮ้ยเหี้ยแม่งกูต่อยไม่โดนเลย
หลบได้หลบหลบ นี่จังหวะนี้ผมจะสวน
นี่ไง
ฟุยฟุยปุ๊บปุ๊บนี่ไง
นี่นี่นี่โอ๊ย กูเล่นอะไรเนี่ย
ว้าว้าดิชาล
ปัญญาอ่อนชิบหายเลยเหี้ย แน่ไอ้เหี้ย โอ้ยแม่ง ดูฉี
เอาเพื่อนเอาไปเพื่อนลาวา enjoy ครับผม
ว้าว้าว้าดิซาร่าว้า
อืม
มึงเจอกูแน่กินปากไม่ใช่เรื่องตลก
เฮ้ยอะไรหลบได้
เฮ้ยเจอกู
อ้อย
ไอ้ไง
จังหวะนี้ผมจะสวนไอ้อะไรเอาเฮ้ยในไงขอยืมหน่อยนะ
นี่ไง เฮ้ย
ในไงใช่
โอ้ยเหี้ย ไอ้ไง
เฮ้ย จังหวะนี้ผมจะสวน
กูมีโล่
ไอ้นี่แม่ง อืมมันเบี้ยวนี่หว่า
เออแม่งทำได้ดีมากเลย
อืม
นี่เดี๋ยวหมอซ่อมมันนี้ให้
อืมอ่า
อืม
ใช้ได้ละโคตรดีเลยหมอเอาเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันมองเห็นแล้ว อืมงั้นต้องใช้วิ เฮ้ยอยู่ไหนวะนี่ไงเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว
อะไรอะไร อืม อืมสวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกลือ อืม เอาเฮ้ยเหี้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ เหี้ยแผ่นดินมันแยก เฮ้ยวิ่งดีครับ อืม จังหวะนี้ผมจะยิงเฮ้ยยิงอะไร ยิงอะไรขอยิงนะ จังหวะนี้ผมจะสอนนี่ไง
เฮ้ยเจอกูแน่
อ้าวใช่หมดแล้วเฮ้ย อะไรเป็นอย่างมันอืมตบได้วะไอ้ตู้
เฮ้ยนี่
เออมันไปไหนของมันวะ
เอองั้นหมอลองย้อนเวลาดูดิ
มันไปไหนของมันวะ
อืม งั้นหมออะต้องใช้วิชา โอ้ยโอ้ยย้อนย้อนโอ้ยย้อนหมดทุกอย่างเลย อืมงั้นหมออะต้องมาตรวจสอบแล้วว่าอืม มันเป็นร่องรอยนะ อืม อืมเออหมอคิดว่าหมอต้องใช้อุปกรณ์บำบัดละ อืมเออถ้าเป็นวงไว้ อืมเอออืมประมาณนี้แหละ ได้แล้ว
ไอ้ห่า เฮ้ยสุดแล้ว
ฮะฉันกันเอาไว้หมดแล้ว
ฮะหมอทำอะไรอะหมอ เฮ้ยเดี๋ยว
อืม เฮ้ยเชี่ย อืม อืม มันเกิดอีหยังขึ้นเนี่ย อืม
แอบนี่แม่งด็อกเตอร์นี่
ไอ้สัตว์นี้แม่งกูพร้อมบวกแล้ว
อืม
ฮะ ทำอะไรของแกอ่ะ
อืมเอ้าทำไมอ่ะก็เรื่องของฉันดิ
อืมเป็นไปตามแผน ฮ่าเสร็จกูแน่
กูเนี่ยจะฆ่ามึงเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่าดูซิว่าใครมา อืมยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอไอ้แก อืม
กูยังไม่ตายไง
อืมเออแล้วส่วนผลงานที่ท่านสั่งไว้เดี๋ยวเออมันใกล้จะเสร็จแล้วมันใช้เวลาประมาณเอ่ออืมนานหน่อยละเดี๋ยว อืมเดี๋ยวผมพาไปดูเองแล้วกันนะ อืมน่าใช่ผมนะคือมันยังยังยังก็เสร็จแล้วแหละแต่ผมพาไปดูเองแล้วกันนะตามมาเลย เฮ้ย
เออเหี้ย โอ้ไอ้สัสนี่ พ่อมึงตาย
มึงอย่าลืมดิว่ากูไม่มีพ่อนะเฮ้ยแม่ง
เฮ้ยเชี่ยมึงพากูไปดูของที่สั่งไว้ดิ
โอ้ได้เลย
มึงพูดภาษาอะไรวะเพื่อนถามจริง
ภาษาอะไรก็เรื่องของกูดิ
เฮ้ย ก็กูฟังไม่ค่อยเข้าใจไงก็เหตุผลนั่นแหละเหตุผลที่กูถามอะ
เอาไว้ก็กูพูดอย่างนี้อยู่แล้วไง
เอออืมอ่านี่ไงเจอละ
นี่ฉันตื่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วตอนนี้ว่ามันตอนไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยเฮียเงียนโอ้ยเชี่ยแม่งกูโคตรเงียนเลยเฮียกูจะต่อให้หมดเลยกูเจอใครเนี่ย
มึงรู้ใช่ไหมว่าอันนั้นมันแพงอ่ะ
นานแค่ไหนแล้ว นี่มันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะพาคุณไปพบกับอีกบุคคลหนึ่งที่เอ่อเขาต้องการพวกคุณมั้งนะ เอ่อ กูก็ไม่รู้นะ ว่าเขาต้องการพวกมึงหรือเปล่า แต่เดี๋ยวกูพาไปเองอะ โอเค
เราตื่นมาได้อย่างไร
ก็กูปลุกขึ้นมาไง เอ๊ะกูก็ไม่เข้าใจจริงๆนะว่าเวลาทุกคนมันตื่นขึ้นมามันก็ต้องต้องถาม
และหมอนาฬิกาตอนนี้เขาเอ่อค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากหรือไม่
แล้วเรามีแผนจะฆ่าเขาไหมวะ
ก็ <laughs> เดี๋ยวเราทำไม่ได้หรอวะ เสียใจด้วย
แล้วมึงจะให้กูไปหาปองหาแบบ เฮ้ยเชี่ยมึงใจเย็นก่อน มึงคิดว่าหมอมันไม่เก่งหรอวะมึงก็เลยปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นนะไอ้เหี้ยมึงจะทำยังไงอะ
เอองั้นกูอาจจะวางแผนฆ่ามันก็ได้นะเออหมออะพวกหมอมันเออมีของบำบัดเยอะ เออก็นั่นแหละ ฉะนั้นคือตอนนี้เราต้องทำการอ่าถ่วงเวลาเพื่อให้โปรเจกต์นึงมันเสร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานและ ไม่ใช่เวลาน้อยๆเลยก็อาจจะสิบห้าชั่วโมง เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้แค่ถ่วงเวลาเท่านั้น ซึ่งเราต้องถ่วงเวลาให้ G-Man ตื่น ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่สิบห้าชั่วโมงเท่านั้น นั่นแหละนั่นคือทั้งหมด เอ่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะพาไปหาบุคคลคนนั้นเอง
นี่มันคือเรื่องที่โคตรจะบ้าเลยเพื่อน การที่เราจะฆ่ามันอะ
ใช่ เพราะว่าเนื่องจากว่าหมอโคตรเก่ง
แล้วตอนนี้เราควรทำยังไงกับหมอหรือว่าเราปล่อยทิ้งไปเลย อย่างนั้นอะ
เออก็อืมเออมันได้สองอย่างแหละ ก็อาจจะปล่อยหรือ ฆ่ามัน อาจจะได้มั้งนะ แต่กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะขนาด
ฆ่าเหรอโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไอ้ห่านี่แม่งมึงหยุดอย่างนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หยุดเงียบ
ก็คือเราจะได้เจอไอ้นั่นวันไหนเนี่ย
เอ้ยรหัสพินมันเยอะ มันก็เอ่อมีนู่นนี่นั่น เอ่อเออเนี่ยปลดได้ละ นี่แหละได้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรอ นี่แหละผู้ชายคนนี้แหละ
ฮัลโหล